สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถ เข้าใหม่และสินค้าที่อยู่ในร้านนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L3608 นะครับ เข้ามาใหม่ รถ สภาพสวยมากนะครับ เดิมๆ รถไล่สีสวยๆ ใช้งานน้อยนะครับ <coughs> ดูนะครับ ล้อก็แน่นๆนะครับ ล้อไม่หลวมเลยนะครับล้อแน่น น็อตไม่เคยแกะเลยนะครับ ด้านหน้ายังไม่ได้แกะครับซีกนี้ ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ใช้งานซีลยังไม่ทันรั่วเลยนะครับพวกเจ้าของรักษาดีมากนะครับคันนี้ ดูนะครับ ท้ายนี่ก็ยังไม่เคยแกะนะครับซีลล้อหลังนี่ก็ยังไม่เคยรั่วนะครับ เจ้าของใช้รักษาดีมากนะครับอันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0850876581 ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับอ้อคันนี้ลืมบอกราคา คันนี้ตัวรถใบดันกับผานพวน ราคา 275,000 บาท อันนี้โรตารี่นะครับตัวนี้มือสองนะครับขาย 30,000 บาทนะครับ สวยๆเลย อันนี้เป็น โรตารี่มือหนึ่งนะครับ1 เมตร 65กับ1 เมตร 85นะครับ1 เมตร 65เราขาย 44,000 ลดให้1,000นะครับเหลือ 43,000ตัวเมตร6เมตร 85จาก 49,000ลดให้1,000เหลือ 48,000นะครับ ผานยกล่องก็ราคาเริ่มต้น 15,500 ตัวนี้ก็ลดให้500นะครับเหลือ 15,000ตัว ผานพวนนะครับจาก 29,000ลดให้ 1,000เหลือ 28,000ครับโปรโมชั่น ตัวนี้ตัวตัดหญ้านะครับ ขาย ขนาด2 เมตร 20ขาย 20,000 บาทนะครับตัวนี้ ผาน ขุดมัน ราคา 11,500 บาทนะครับ 11,500 ต่อรองลดได้นิดหน่อยนะครับ ผานยกล่องก็ 16,000 <coughs> รุ่นนี้ 16,000นะครับ ตัวนี้เหล็กหนานะครับใหญ่ โรตารี่เรามีอยู่หลายตัวอยู่นะครับ ตัวนี้ RX 85ขาย 27,000นะครับ สวยๆเลย คันนี้เป็น L3408 นะครับลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ เตรียมจะจัดส่งนะครับอันนี้ เก็บงานให้สีสันสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจรถเก็บงานก็ สั่งจองได้นะครับ อันนี้เก็บสภาพเรียบร้อยแล้วคันนี้ 175,000 บาทนะครับ เราเก็บงานให้สวยๆเลยนะครับ หลังคาเปลี่ยนใหม่ไฟตรงไฟท้ายพวกนี้เปลี่ยนใหม่นะครับยางหน้าใหม่นะครับอันนี้ 175,000 บาท คันนี้ขอบคุณลูกค้า ติดจองเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานวันก่อน <coughs> เมื่อวานนี้ <coughs> คันนี้ L3408 นี่ขอบคุณลูกค้า จังหวัดโคราชนะครับ อำเภอปากช่อง คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ B2420 นะครับ คันนี้ถ้าตัวรถใบดัน 155,000 บาทนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับสีสันสวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้ B2140 นะครับ คันนี้ก็สีสันสวยๆนะครับเดิมๆ ตัวรถใบดันฐานพวนนะครับฐาน5ท้ายแห้งดีสีสวยนะครับ คันนี้ สภาพพร้อมใช้งานนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ราคา 180,000 บาทนะครับ คันนี้ B2420 อีกคันนะครับคันนี้ถ้า เก็บสภาพ พร้อมใช้งาน 175,000 บาทรวมทำสีด้วยนะครับคันนี้ ก็ยังอยู่นะครับ B2808 หน้าหลังนะครับ 155,000 บาทนะครับ ถ้าเก็บสภาพพร้อมใช้งานสีสันสวยๆนี่ 175,000 บาทนะครับคันนี้ รถที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ ช่างกำลังเล่นงานให้อยู่นะครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่ง ยันมา49นะครับ 494T นะครับ ไปกาฬสินธุ์นะครับคันนี้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับจากทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับทางมาร้านนะครับ จะเป็นเกาะกลางนี้สุดเกาะกลางก็ถึงร้านพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถฝั่งนู้น คันนี้เป็น 4708 นะครับ คานโค้งนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ สีสันเดิมๆสวยๆเลยนะครับคันนี้ ยางก็ยางดี4เส้นเลยนะครับ ยางหน้าก็ประมาณ 60% ครับ ยางหลังก็ 70% ได้อยู่นะครับ <coughs> รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ไมล์ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ คันนี้อยู่ท้าย ไอ้นี้พอดี ไอ้สายไฮดรอลิกแตกนะครับมันก็เลยดูแฉะๆหน่อย คันนี้เก็บสภาพพร้อมใช้งานนะครับหน้าหลังนะครับ ใบดันกับผานพวนนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา100,000 320,000 บาทนะครับ อันนี้ยังอยู่นะครับ 79,000 นะครับอิซากิเก่านอก คันนี้ L3408 นะครับตัวรถใบดันกับ ฐาน3นะครับยางหน้าไม่ค่อยสวยยางหลังดีนะครับยางหลังใหม่ เครื่องเกียร์พอใช้ได้นะครับ คันนี้ 130,000 บาทนะครับคันนี้ 69,000 ยังอยู่นะครับ ZL 26 เครื่องเกียร์ใช้ได้นะครับโฟวินใช้งานได้ รถซึมยังไม่ได้เก็บให้นะครับก็มีรถซึมเดียวประมาณ2ที่นะครับอยู่เพลากลางกับ ด้าน ยาง ด้านท้ายซึมๆนิดหน่อยนะครับ ตามสภาพนี้ 69,000 นะครับ กับ 1,500 45 DI นะครับคันนี้ยางหน้าใหม่ ยางหลังก็ ประมาณ 50% นะครับยาง คันนี้ราคายังไม่ได้บิว 190,000 บาทครับ ตัวรถใบดันกับผานหลังชิ้นหนึ่งนะครับ 190,000 บาท คันนี้ 45D 45 ธรรมดานะครับเป็น VT คันนี้สีสันสวยๆ คันนี้ราคายังไม่ได้เก็บงานนะครับ 225,000 บาทนะครับ กับโรตารี่ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ สีสันสวยๆเลย M5000 ยังอยู่นะครับ ราคา 255,000 บาท ตัวรถ ใบดัน กับผ่าน 5ถ้าเก็บงานเพิ่ม 20,000 นะครับ เป็น 275,000 บาท เช็คสภาพพร้อมใช้งาน เก็บสีสันให้สวยๆเลย สนใจคันไหนก็ทักมาได้นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ 0850876581 ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ